68 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับครอบครัวฟอร์เจอร์ใน Spy Family ครับ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับอาเนียฟอร์เจอร์ 1. ในช่วงที่วาดแบบครั้งแรก ได้มีการลองออกแบบตัวละครอาเนียหลายแบบ ตั้งแต่ลุคที่ดูสวยงาม ไปจนถึงลุคที่ดูป่วยๆก็มี หนึ่งในคอนเซปต์ยังแสดงให้เห็นว่าเธอมีถุงใต้ตา เพราะอดนอนนั่นเองครับ เทสึยะเอนโดผู้สร้างต้องการให้มีอะไรโดดเด่นอยู่บนศีรษะของเธอ จึงได้ทดลองใส่ของตกแต่งผมหลายแบบ เช่นที่คาดผม ผมบัน และแม้แต่เขา ซึ่งสองอย่างหลังนี้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์สุดท้ายของเธอนั่นเองครับ นอกจากนี้บุคลิกของอาเนียในตอนแรกๆ ถูกวางไว้ว่าเธอเป็นเด็กที่เงียบขรึม และมีความดื้อรั้นด้วย 2. ตามที่เอนโดได้กล่าวไว้ สีผมของอาเนียเป็นสีชมพู ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษครับ เขาบอกว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ 3. เครื่องประดับทรงเขาบนหัวของอาเนีย ถูกออกแบบมาเพื่อให้สื่อถึงความรู้สึก การรับสัญญาณ หรือการรับรู้นั่นเองครับ 4. ตอนแรกอาเนียถูกวางแผนให้มีอายุมากกว่าและตัวสูงกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันครับ ซึ่งสามารถเห็นได้จากภาพร่างครอบครัวในช่วงแรกๆ นอกจากนี้สีหน้าของเธอในตอนนั้นก็ดูจริงจัง หรือเย็นชากว่าตอนนี้อย่างชัดเจนครับ 5. ในแง่มุมของรูปลักษณ์การออกแบบตัวละครอาเนีย เป็นการผสมผสานระหว่างตัวละครสองคนจากผลงาน one shot เรื่องเก่าของเทสึยะเอนโดอย่างแอสจากเรื่องเลนโงคุโนะแอสและมิชาจากเรื่องอิชิโนะอุสุเบนินั่นเองครับ 6. พลังโทรจิตของอาเนียหรือความสามารถในการอ่านใจเป็นสิ่งที่เอนโดเพิ่มเข้ามาในภายหลังครับ ระหว่างที่กำลังพัฒนา character ของเธอ เดิมทีเขาตั้งใจให้รอยรับเลี้ยงเด็กที่มีพลังพิเศษอยู่แล้ว แต่ในตอนแรกเขายังไม่ได้คิดให้ลึกถึงผลกระทบในการมีตัวละครที่อ่านใจคนได้นั่นเองครับ ต่อมาเขาจึงเริ่มมองเห็นว่าไอเดียนี้สามารถสร้างมุกตลกได้มากมาย และยังเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับผู้อ่านอีกด้วยครับ 7. เดิมทีเอนโดสะกดชื่ออาเนียเป็นอาเนียแบบนี้ครับ ซึ่งทำให้ชื่อนี้ปรากฏอยู่ตามฉากพื้นหลังในตอนต้นๆของมังงะหลายต่อหลายตอน ต่อมาความแตกต่างของการสะกดชื่อนี้ก็ถูกพูดถึงใน Short Mission 11 และรายละเอียดเล็กๆนี้ยังส่งผลในถึงฉบับอนิเมะด้วย เช่นป้ายที่ติดอยู่หน้าห้องของอาเนียก็ยังสะกดว่าอาเนียแบบนี้เลยครับ 8 รหัสเดิมของอาเนียก็คือผู้ทดลองหมายเลข 007 หรือ Test Subject 007 เป็นการอ้างอิงถึงตัวละครสายลับชื่อดังอย่างเจมส์บอนด์และรหัสประจำตัวของเขาก็คือ 007 นอกจากนี้อาเนียเองก็น่าจะเป็นการอ้างอิงมาจากเมเจอร์อาเนียอามาซาวะซึ่งเป็นเจ้าที่ฝ่ายข่าวกรองโซเวียตจากภาพยนตร์เจมส์บอนด์ในภาคที่ 10 ในเรื่อง The Spy Who Loved Me นั่นเองครับ 9 อาเนียพูดจาเด็กๆ โดยมักออกเสียงผิดหรือใช้คำพูดผิดบ่อยๆ ในภาษาญี่ปุ่นความเป็นเด็กของเธอทำให้เธอแสดงออกในการใช้ฮิรางานะแทนคันจิครับ ซึ่งใช้กับผู้ใหญ่หรือภาษาทางการ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเธอเรียกรอยว่าจิจิ และเรียกยอว่าฮะฮะซึ่งแม้จะเป็นคำแปลที่บอกว่าพ่อกับแม่ แต่เป็นรูปแบบที่ไม่เหมาะจะเรียกคนตรงหน้าแบบนี้ครับทำให้ฟังดูแปลกหรือผิดธรรมชาติในบริบทปกติ นี่ยิ่งเน้นให้เห็นถึงบุคลิกที่ยังไร้เดียงสาและภาษาที่สะท้อนความเป็นเด็กเล็กของอาเนียได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ 10 รอยเจออาเนียครั้งแรกเขาคิดว่าเธอน่าจะอายุประมาณ 4 หรือ 5 ขวบครับ ซึ่งก็ช่วยอธิบายว่าทำไมอาเนียถึงมีปัญหาเรื่องการเรียนอยู่บ่อยๆ เพราะเธอยังเด็กมาก ต่อมาในเล่มที่ 13 ของมังงะเอนโดก็ยืนยันว่าอาเนียมีอายุ 5 ขวบในช่วงเวลานั้นจริงๆ นั่นเองครับ 11 หมายเลขใบสมัครของอาเนียตอนสมัครเข้าโรงเรียนอีเดนคือ K212 ซึ่งเลขนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรหัสไปรษณีย์ของเมืองคาวาซากิ สถานที่อาจารย์เอนโดเคยทำงานมาก่อนนั่นเองครับ 12 อาเนียสอบข้อเขียนเพื่อเข้าโรงเรียนอีเดนได้คะแนนเพียง 31 คะแนน ซึ่งเรียกได้ว่าผ่านแบบเฉียดฉิว เธอไม่เก่งวิชาส่วนใหญ่เลยครับ และมักจะใช้พลังอ่านใจเพื่อพยายามลอกคำตอบจากคนอื่น อย่างไรก็ตามครับ เธอกลับมีพรสวรรค์ในวิชาภาษาคลาสสิก ซึ่งเปรียบเทียบกับภาษาละตินในโลกจริงนั่นเองครับ และสามารถทำคะแนนในวิชานี้ได้ถึง 41 คะแนน ซึ่งถือว่าดีกว่าวิชาอื่นอย่างชัดเจนนั่นเองครับ 13 ตามที่รอยเคยกล่าวไว้อาเนียเป็นเด็กที่เลือกกินมากๆ อาหารที่เธอชอบมีหลากหลายอย่างเช่นถั่วลิสง เป็นของโปรดที่สุด เค้กแฮมเบอร์สเต็กข้าวห่อไข่ของโรงเรียนอีเดน ซึ่งเธอกินประจำ อาหารที่มีความกรอบเช่นของทอดหรือขนมขบเคี้ยว ส่วนอาหารที่อาเนียไม่ชอบมากที่สุดก็คือแครอทนั่นเองครับ 14 อาเนียเป็นคนแรกในระดับชั้นของเธอที่ได้รับทั้งโทนิโตและสเตรานั่นเองครับ 15 เก้าอี้ที่อาเนียนั่งอยู่ในปกมังงะเล่มที่ 2 อย่างโซฟามัสเบลโรซึ่งออกแบบโดยเออร์วิงฮาร์เปอร์จากบริษัทจอห์นเนสันแอสโซซิเอตนั่นเองครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ระดับไอคอนในวงการการออกแบบร่างครั้งแรกปกนี้ ตัวเก้าอี้จะใช้โทนสีขาวดำและอาเนียจะใส่ชุดลำลองแทนที่จะเป็นชุดยูนิฟอร์มนักเรียนโรงเรียนอีเดนอย่างในเวอร์ชั่นตีพิมพ์จริงนั่นเองครับ 16 อาเนียชอบของเล่นพิเศษที่แถมมาจากขนมบางยี่ห้อเป็นพิเศษ และเธอมักจะพยายามใช้วิธีการอ่านใจ เพื่อดูว่าข้างในกล่องนั้นมีของเล่นที่เธออยากได้ก่อนที่จะเลือกซื้อนั่นเองครับ 17 ของที่อาเนียชอบมากที่สุดมีหลากหลายอย่างและหลากหลายมากๆครับตั้งแต่ของเล่นไปจนถึงคนที่เธอผูกพันได้แก่ตุ๊กตาคิมโมราถั่วลิสงการ์ตูนสายลับปืนเก็บเสียงระเบิดปราสาทเพนกวินชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนอีเดนลอยยอลและเบกกี้นั่นเองครับ 18 หน่วยงานสายลับที่อาเนียสร้างขึ้นในการเล่นบทบาทสมมุติมีชื่อว่า P2 นั่นเองครับ 19 จนถึงตอนนี้ดาเมียนเดมอสเป็นคนเดียวที่อาเนียเคยเปิดเผยเรื่องพลังการอ่านใจของเธอแต่ดาเมียนกลับคิดว่าเธอพูดเล่นและบอกว่าเธอแค่ดูการ์ตูนมากเกินไปเท่านั้นเอง 20 นักพากย์เสียงภาษาอังกฤษของอาเนียคือเมแกนชิปแมนอย่างไรก็ตามเนื่องจากเธอลาไปคลอดบุตร by April จึงมารับหน้าที่แทนชั่วคราวในซีซั่นที่ 2 ตั้งแต่ตอนที่ 28 จนถึงตอนที่ 29 นอกจากนี้เมแกนชิปแมนยังเป็นผู้ให้เสียงฟิโอนาฟรอสตัวละครอีกคนหนึ่งในเรื่องเดียวกันด้วยครับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับยอฟอร์เจอร์ 1 ในภาพร่างต้นฉบับมีการออกแบบชุดให้ยอหลากหลายแบบตั้งแต่ชุดในชีวิตประจำวันไปจนถึงชุดนักฆ่าหนึ่งในนั้นเป็นชุดที่ยอแต่งตัวคล้ายพยาบาลและชุดหนึ่งมีลักษณะคล้ายเครื่องแบบโรงเรียนอีเดนโดยมีลวดลายสีทองแบบเดียวกันด้วยครับ 2 เหมือนเดิมที่ยอจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบยุ่งเรื่องของเธอเพื่อนคนนี้มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายยูริเพราะเสนอให้ยอลองรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนั่นเองครับ 3. ยอเคยมีชื่อหลากหลายชื่อครับเช่นอีฟเนโดยทั้งหมดใช้นามสกุลของทอริเวอร์หลัดนักฆ่าของเธอดูเหมือนว่าจะตั้งใจให้เป็นทอเพเซตมาตั้งแต่แรกแม้ว่าฟอยจะเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เคยถูกพิจารณานั่นเองครับ 4. ยอมีลักษณะหลากหลายอย่างที่ถ่ายทอดมาสู่ดีไซน์ปัจจุบันของเธอครับ เธอถูกอธิบายว่าเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งกว่าพระเอกอย่างร้อย ถูกพระเอกหลอกมาใช้รับบทเป็นแม่ของลูกสาวอาเนีย ที่โง่ซุ่มซ่ามไร้เดียงสา ไม่มีความรู้สึกต่อสิ่งใด และมองว่าตนเองไม่มีคุณค่าในสังคมนอกจากการฆ่า ซึ่งสองข้อหลังตรงกับท่าทีของเธอก่อนจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฟอร์เจอร์ในมังงะองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งในช่วงพัฒนาตัวละครที่ท้ายที่สุดไม่ได้ถูกใช้คือยอตกหลุมรักพระเอกและพยายามลอบฆ่าลูกสาวที่เป็นอุปสรรคระหว่างทั้งสองนั่นเองครับ 5. ชื่อสกุลของยอ ลวดลายกุหลาบที่มักปรากฏในงานออกแบบของเธอ รวมถึงชื่อรหัสอย่าง Thorn Princess เจ้าหญิงหนามล้วนบ่งบอกถึงแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้ ซึ่งน่าจะมาจากนิทานเรื่อง Little Briar Rose อีกชื่อหนึ่งของนิทานคลาสสิกอย่างเจ้าหญิงนิทรานั่นเองครับ โดยเฉพาะคำว่า Briar ซึ่งแปลว่าพุ่มไม้ที่มีหนาม ก็สอดคล้องกับธีมหนามของยอทั้งในแง่ของชื่อตัวละครและสัญลักษณ์นั่นเองครับ 6. ต่างหูปลายแหลมของยอ เป็นหนึ่งในดีไซน์ที่เธอร่วมกับแอสตัวละครจากผลงาน one shot ก่อนหน้านี้ของเอนโดอย่างเรื่องเรนโงคุโนเอสนั่นเองครับ 7. ยอไม่ชอบแมลงเอามากๆ ถึงขั้นว่าแค่เห็นรูปภาพแมลงก็รู้สึกขยักขยงแล้วนะครับ 8. ก่อนที่จะได้พบกับรอย ยอไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกกับผู้ชายคนอื่นมาก่อนเลย ตลอดทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ ทั้งที่เธอมีรูปร่างหน้าตาที่น่าดึงดูดและน่าหลงไหล แต่ก็ไม่เคยมีแฟนหรือมีความรักแบบคู่รักมาก่อนเลยครับ 9. เก้าอี้ที่ยอนั่งอยู่บนปกมังงะเล่มที่ 3 คือลาเชตซึ่งออกแบบโดยชาวและเรอิมสองนักออกแบบระดับตำนาน อย่างไรก็ตามในแบบร่างปกช่วงแรกยอเคยถูกวาดให้นั่งบนเก้าอี้ Hard Cone Chair ผลงานการออกแบบของ Warner Paston ซึ่งต่อมาเก้าอี้ตัวนั้นได้ถูกเปลี่ยนไปใช้ฟีโอนาฟอร์ดบนปกมังงะเล่มที่ 6 แทนนั่นเองครับ 10. ยอเป็นคนที่ชอบกินแอปเปิลเป็นหนึ่งในของกินที่เธอโปรดปรานมากที่สุดนั่นเองครับ 11. ยอมาจากเมืองอีสเทิร์นนิสเบิร์กซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศออสทาเนีย ตอนที่เธอยังเด็กรสชาติที่เธอโปรดปรานก็คือขนมวิสหรือ Weasel Candy ก็คือรสแอปเปิลนั่นเองครับ 12. ตอนเด็กยอกับยูริเคยออกล่ากระต่ายในป่าเขาด้วยกัน 13. ใน fan book ของ Spy Family มีการพูดถึงความสามารถในการต่อสู้ของรอย ฟีโอนาและยูริคำอธิบายมักจะเปรียบเทียบกับยออยู่เสมอ โดยระบุว่ายอมีความสามารถทางร่างกายอยู่ระดับ 10 เต็ม ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องในแง่ของพละกำลังล้วนๆครับ 14. ยอไม่เคยวัดแรงมือของตัวเองได้อย่างถูกต้องเลยครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้เครื่องมือวัดแรงบีบมือ เธอเผลอบีบแรงจนมันพังหมดนั่นเองครับ 15 อาวุธของยอได้รับแรงบันดาลใจมาจากมีดสไตล์เล็กโต ซึ่งเป็นอาวุธที่ตัวเอกใช้ในนิยายสายลับชื่อดังอย่าง Eye of the Needle ของนักเขียนเคนฟอเรสต์นั่นเองครับ 16 ในช่วงพัฒนาเนื้อเรื่องตอนแรกๆ อาชีพของยอเคยถูกวางไว้ว่า เธอจะเป็นภารโรงแต่ภายหลังก็มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นอาชีพปัจจุบันของเธอ ก็คือพนักงานที่ศาลากลางเมือง City Hall แทนนั่นเองครับ 17 เอนโดผู้เขียนเคยกล่าวไว้ว่าการทำให้ยอเป็นนักฆ่ารับจ้างนั้น เป็นปัญหามาตั้งแต่แรกเพราะเขารู้สึกลำบากใจในการถ่ายทอดการฆ่าของยอให้ออกมาดูมีจริยธรรม หรือเข้าใจได้ในมุมมองของมนุษย์ ด้วยเหตุนี้เอนโดจึงสร้างเนื้อเรื่องช่วงภารกิจบนเรือสำราญ Cruise Adventure Arc ซึ่งโดยตั้งใจให้ผู้อ่านเข้าใจบทบาทของยอในฐานะนักฆ่าอย่างลึกซึ้ง และได้ตั้งคำถามกับนักฆ่าในบริบทของสงครามมากกว่าการแบ่งแยกดีเลวธรรมดา นอกจากนี้ชื่อของยอเดิมทีสะกดเป็นยูโรแต่มีการเปลี่ยนมาใช้เป็นยออย่างเป็นทางการตั้งแต่ตอนที่ 10 หลังจากวิสมีเดียได้รับลิขสิทธิ์แปลภาษาอังกฤษนั่นเองครับ 18 แรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครของยอมาจากความชอบส่วนตัวของเอนโดที่มีต่อนางเอกต่อสู้โดยเฉพาะเจ้าหญิงอารีนาใน Princess Arena จากเกม Dragon Quest ซึ่งเป็นตัวละครหญิงที่เก่งการต่อสู้แข็งแกร่ง และมีความกล้าหาญโดดเด่นนั่นเองครับ 19 ในตอนที่ 2 ของอนิเมะแฟ้มประวัติพนักงานของยอ มีการระบุวันที่ 6 เมษายนปี 63 ซึ่งอาจหมายถึงวันที่เธอเริ่มทำงาน เนื่องจากในเรื่องยังไม่มีการเปิดเผยปีที่ใช้ปฏิทินอย่างชัดเจน และวันเกิดของยอยังไม่ถูกเปิดเผยเช่นกันครับ 20 ตามที่แฟรงกี้เคยพูดไว้ ยอมีลายมือที่สวยมากครับ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับรอยฟอร์เจอร์ 1. ระหว่างขั้นตอนเสนอแนวคิดเบื้องต้น รหัสสายลับของทไวไลท์เดิมทีคือมิดเลดเพื่อสะท้อนความลึกลับของใบหน้าที่แท้จริงของเขา ส่วนทไวไลท์เป็นเพียงชื่อชั่วคราวที่สุดท้ายกลายเป็นชื่อที่ถูกใช้จริงนั่นเองครับ 2. ในช่วงการออกแบบตัวละครตอนแรกบุคลิกของทไวไลท์ตั้งใจจะใช้ชื่อว่าออสการ์โดยเขามี character บางอย่างเช่นเป็นนักมายากลที่ทำให้เด็กๆยิ้มได้แม้ในช่วงสงครามและเขาไม่อาจถูกทำร้ายได้เมื่อต้องสวมบทบาทปลอมตัวของตัวเองนั่นเองครับ 3. เทสยะเอนโดตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่างานบังหน้าของรอยควรจะเป็นงานที่มีรายได้สูงเช่นหมอหรือทนายแต่เพราะเอนโดมีความสนใจทางด้านจิตวิทยาเขาจึงตัดสินใจให้รอยเป็นจิตแพทย์แทนนั่นเองครับ 4. ดีไซน์ของรอยดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ดพระเอกจากผลงาน one shot เรื่องก่อนหน้าของเอนโดอย่างเรื่องอิชินิอุซุเบนิเทสึนิโฮชิซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นจากสเก็ตต้นแบบดั้งเดิมของรอยที่เขามีรูปกว้างและดูมีกล้ามเนื้อมากกว่าฉบับปัจจุบันเล็กน้อยนั่นเองครับ 5. ในแบบร่างต้นฉบับช่วงแรกรอยมีลักษณะใบหน้าและรูปหน้าหลากหลายอย่างที่คล้ายกับตัวละครเดเบกอย่างชัดเจนรวมถึงหมวกที่เขาใส่ก็ทรงคล้ายกันแต่ภายหลังก็ถูกเปลี่ยนเป็นหมวกทรงแฟโดราอันเป็นเอกลักษณ์ในดีไซน์สุดท้ายของรอยนั่นเองครับ 6. เข็มกลัดที่ปกเสื้อของรอยเป็นสัญลักษณ์ประจำองค์กรที่เขาสังกัดอยู่นั่นเองครับ 7. สัญลักษณ์นี้ยังปรากฏอยู่บนเสื้อผ้าชุดอื่นของรอยตลอดทั้งเรื่องโดยมักจะอยู่บริเวณลำตัวเช่นอกหรือเสื้อแสดงถึงความเชื่อมโยงกับองค์กรที่เขาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ 8. ทไวไลท์เป็นที่นิยมอย่างมากในองค์กรสายลับถึงขั้นที่เราเจ้าหน้าที่หลายคนตื่นเต้นและดีใจเมื่อได้เห็นเขาตัวจริงครับและได้เห็นเขาลงมือปฏิบัติภารกิจด้วยตัวเองบางคนถึงกับรีบมาที่ปราสาททันทีเมื่อได้ยินชื่อของเขาและบางคนก็ยังขอลายเซ็นจากเขาด้วยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นเหมือนฮีโร่ในสายตาเพื่อนร่วมงานหลากหลายคนกันเลยทีเดียวครับ 9. ทไวไลท์มักเลือกใช้ชื่อที่ขึ้นต้นด้วย L หรือ R สำหรับบริบทปลอมตัวของเขาเช่นรอย โรเบิร์ต ไรโอเนล และโรแรนซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นด้วยเสียง L หรือ R ที่ฟังดูใกล้เคียงกันในภาษาญี่ปุ่นไม่มีการแยกเสียง L และ R อย่างชัดเจนเหมือนภาษาอังกฤษโดยจะใช้เสียง R เช่น ระริรุเรและโรแทนทั้งสองเสียงครับจึงทำให้ชื่อเหล่านี้สามารถเขียนและออกแบบได้ใกล้เคียงกับภาษาญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังช่วยให้ชื่อต่างๆของเขาฟังดูสอดคล้องและเป็นเอกลักษณ์อีกด้วยครับ 10. นามสกุลปลอมของฟอร์เจอร์เป็นการเล่นคำที่สื่อถึงสถานการณ์ครอบครัวปลอมที่เขากำลังแสดงบทบาทอยู่ส่วนในกรณีคู่รักเคมบอดอนในฟอร์พวกเขาเลือกใช้นามสกุลฟอร์เนียซึ่งเป็นการเล่นคำมาจากโฟนี่ที่แปลว่าคู่รักปลอมๆนั่นเองครับ 11 ชื่อของรอยในตอนแรกถูกเขียนเป็นอักษรโรมันว่ารอยแต่ในตอนที่ 10 ได้ลิขสิทธิ์กับทางวิสมีเดียชื่อก็ถูกปรับให้เป็นรอยอย่างที่เรารู้จักกันดีครับ 12 ชื่อรอยน่าจะเป็นการเล่นคำมาจากรอยดิ้งซึ่งเป็นเทคนิคการปลดล็อกโดยใช้วัตถุแบนๆอย่างบัตรเครดิตในการเปิดล็อกอะไรต่างๆนานาซึ่งตรงกับอาชีพของรอยที่เกี่ยวกับการทำงานสายลับและการปลอมตัวอย่างแนบเนียนนั่นเองครับ 13 ชื่อทเวนโฟนี่ที่เขาใช้ในแคมบอดอนมาจากชื่อรหัสสายลับของทไวไลท์เช่นเดียวกับชื่อปลอมอย่างไนท์ฟอลที่ใช้ชื่อว่านาฟาริอาส่วนในภาษาญี่ปุ่นเขาใช้ชื่อว่ากาเลโซซึ่งเป็นการดัดแปลงชื่อรหัสญี่ปุ่นของเขาคือทาโซกาเระที่แปลว่าพบค่ำหรือช่วงพบค่ำนั่นเองครับ 14 เก้าอี้ของรอยที่ปรากฏหน้าปกเล่มแรกเป็นเก้าอี้กองฟอส LC2 เปอร์ตีที่ออกแบบโดยโรกอบูชิเย่โดยดีไซน์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัยและเรียบหรูเหมาะกับบุคลิกของรอยที่ดูสง่างามและมีสไตล์นั่นเองครับ 15 หน้าปกเล่มหนึ่งได้รับการปรับเปลี่ยนหลากหลายรอบในช่วงร่างแบบแรกๆโดยในทุกเวอร์ชั่นรอยจะถือปืนด้วยมือข้างขวาอยู่เสมอแต่สิ่งที่เขาถืออยู่ในมือซ้ายมักจะเปลี่ยนไปเช่นอาจจะเป็นหน้ากากหมวกหรือแค่ใช้มือประคองใบหน้าส่วนท่าทางนั่งของรอยก็แตกต่างกันไปแต่ละภาพบางภาพเขานั่งแยกขาออกจากกันทำให้เห็นหลายสไตล์ของตัวละครในช่วงแรกก่อนที่จะลงตัวในดีไซน์สุดท้ายนั่นเองครับ 16 ตามข้อมูลในหน้าตัวละครของรอยและหน้าพิเศษเล่มที่1เขาสวมชุดชั้นในสีดำ 17 ปฏิบัติการสทิกเป็นภารกิจที่ยากที่สุดของรอยเท่าที่เคยผ่านมาเลยทีเดียวเพราะแม้กระทั่งการสอบสัมภาษณ์เข้าโรงเรียนอีเดนยังทำให้เขาเครียดกว่าการหยุดยั้งระเบิดนิวเคลียร์ซะอีกครับ 18 ถ้าเทียบเรื่องความสามารถในการต่อสู้โดยตรงยอจะได้คะแนนเต็ม 10 ในด้านความแข็งแรงและความว่องไวส่วนรอยจะอยู่ประมาณ 6-7 เท่านั้นครับแต่ในฐานะสายลับรอยมีความสามารถที่ชดเชยจุดอ่อนตรงนี้ได้ด้วยการหลีกเลี่ยงการปะทะตัวต่อตัวและการใช้ทักษะการยิงปืนวางกับดักรวมถึงความชำนาญอื่นๆทำให้เขาสามารถสู้ในสถานการณ์ที่ไม่เท่ากันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ 19 รอยมีเวลานอนแค่คืนละประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับเพราะต้องแบ่งเวลาทำภารกิจสายลับและทำงานที่โรงพยาบาลในช่วงกลางวันนั่นเองครับ 20 ภาพทางการหลายภาพของทวายไร้ที่ถือปืนมักจะเห็นว่าเขามีการควบคุมการใช้นิ้วชี้อย่างระมัดระวังโดยการวางนิ้วชี้ข้างนอกวงล้อนิ้วลั่นไกซึ่งเป็นมาตรการความปลอดภัยในการใช้ปืนเพื่อปกป้องการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจครับถึงแม้จะถือปืนใช้งานอยู่ก็ตามเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับบอนฟอร์เจอร์ 1. บอนมีรูปร่างและลักษณะคล้ายกับสุนัขพันธุ์เกรทไพรินิสมากเลยครับ ทั้งขนาดตัวที่ใหญ่และขนที่หนาฟูทำให้เขาดูสง่างามและน่ารักเหมือนสุนัขพันธุ์นี้จริงๆครับ 2. อาเนียเป็นคนตั้งชื่อบรอนให้กับสุนัขของเธอโดยตั้งชื่อตามฮีโร่ในการ์ตูนโปรดของเธอก็คือบรอนแมนเพราะเธอคิดว่าทั้งนิสัยรูปลักษณ์ของเจ้าหมาตัวนี้คล้ายกับนักสืบในเรื่องนั้นมากเลยล่ะครับ 3. บอนเคยถูกวางแผนไว้จะใช้ชื่อว่าพีนัสซึ่งน่าจะมาจากของโปรดของอาเนียแต่ชื่อนี้ทำให้หลายคนนึกถึงสุนัขสีขาวจากเรื่องอื่นจึงเปลี่ยนชื่อเป็นบอนอีกชื่อหนึ่งที่เคยถูกวางไว้สำหรับบอนก็คือเฟอร์รี่นั่นเองครับ 4. ปลอกคอผูกโบที่อาเนียใส่ให้บอนเป็นการอ้างอิงถึงโบไทอันเป็นเอกลักษณ์ของเจมส์บอนด์สายลับชื่อดังในภาพยนตร์นั่นเองครับ 5. ปฏิบัติการก่อการร้ายที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บอนเข้ามาในเรื่องมีพื้นฐานหลุมหลวมมาจากโครงการสุนัขต่อต้านรถถังของกองทัพแดง Red Army ในช่วงสงครามแต่ในเรื่องมีการดัดแปลงให้เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาซีเป็นผู้นำแผนการนี้มาใช้นั่นเองครับ 6. บอนคิดว่าอาเนียมีกลิ่นหอมที่สุดแต่เขาก็ชอบกลิ่นของยอด้วยเช่นกัน 7. เก้าอี้ที่บอนนั่งอยู่ในปกมังงะเล่มที่ 4 คือ Ball Chair ซึ่งออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดังอย่างเอโรอานิโอนั่นเองครับ 8. ในฉบับอนิเมะ Spy Family เคนอิจิโร่ มัตสึดะเป็นผู้ให้เสียงพากย์บอนและเขายังรับบทเป็นผู้บรรยายของเรื่องอีกด้วยครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ